โอเคนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านค่ะ เราพาชมบรรยากาศสองข้างทางค่ะ ข้างหน้านั้นก็เป็นป่าเห็ดนะคะ ป่าเห็ดค่ะ เราก็ขับรถออกมาจากที่ทำงานเนาะ แล้วก็มาทางนี้นะ ซึ่งไม่ใช่ทางประจำเนาะ แต่เป็นทางอ้อมเข้าหลังหมู่บ้านเนาะ เราก็พามาชมป่าเห็ดค่ะ ข้างหน้านะคะ ข้างหน้านู้นเป็นป่าเห็ดนะคะ ซึ่งเราเก็บประจำค่ะ เห็ดเยอะค่ะ แต่ป่าใหญ่มากนะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยกล้าเข้าลึกมาก ก็เดี๋ยวดูปีนี้เนาะ นี่ค่ะ ป่านี้นะคะ ป่าเห็ดค่ะ ขวามือนะคะ ป่าเห็ดนะคะ นี่ ก็เป็นมีหมู่บ้านสองหมู่บ้านติดกันนะคะ วันนี้เราเข้าทางนี้ค่ะ ก็พาชมบรรยากาศสวยงามค่ะ วันนี้รถไม่เยอะค่ะ ตรงนี้ขับ 50 นะคะ เราก็ไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้ 50 เราก็พาชมบรรยากาศสองข้างทางมีแต่ป่าค่ะ แล้วก็หมู่บ้านอาศัยอยู่นะคะ ที่นี่เขาจะเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ จะมีอนุรักษ์ต้นไม้และผู้คนอาศัยอยู่กับธรรมชาติค่ะ เขาจะไม่ตัดทั้งหมดเสียทีเดียว ก็เป็นบางที่เนาะ เป็นบางที่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติอย่างนี้นะคะ ก็เป็นธรรมชาติเนาะ เราก็จะไปทางนี้เนาะ ทางบ้านเราก็จะไปข้างหลังบ้าน หรือจะเรียกว่าหลังหมู่บ้านก็ได้ หมู่บ้านมัน เส้นนี้มันจะตัดหมู่บ้าน ก็จะมีสองข้างทาง แต่หมู่บ้านค่อนข้างใหญ่ นี่ก็หมู่บ้านเดียวกันนะคะ ตรงนี้ แต่เราจะอยู่ฟากแม่น้ำฝั่งโน้น เราก็เลยอยากให้เห็นบรรยากาศสวยงามตามถนนหนทาง ก็เห็นได้เท่าที่เห็นนะคะ เราขับรถก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าประมาทเนาะ ตรงนี้ก็เป็นทางเบี่ยงนะคะ นี่ถ้าใครมาก่อนก็ให้ทางกันค่ะ ตรงนี้ป้ายรถเมล์เนาะ แต่เราจะไม่เลี้ยวเข้าซ้ายนะคะ เราก็จะขับถนนใหญ่เนาะ ก็โอเค เราก็อาจจะเลี้ยวซ้ายดีกว่าเนาะ ตัดทางไปทางลัดค่ะ มันสะดวกกว่านะคะ เราขี้เกียจขับอ้อมค่ะ อันนี้ก็เป็นทางลัดค่ะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศเข้าหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้นะคะ เลี้ยวเข้าก็อาจจะมีน้ำแข็งยังละลายไม่หมดค่ะ ไม่เหมือนถนนใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะขรุขระนิดนึง เราพาขึ้นตรงนี้เนาะ พาขึ้นตรงนี้ดีกว่า พาชมข้างบนนี้ นี่ก็เป็นเนินเขาสูงค่ะ เป็นเนินเขาสูงอีกลูกหนึ่งนะคะ ก็สองข้างทางก็จะมีบ้านอยู่เรียงรายกันไปเนาะ ที่นี่เขาก็อยู่อาศัยกันแบบนี้เนาะ ปัจจุบันนี้เขาเริ่มนิยมบ้านที่เป็นเหมือนกับกล่องกระดาษ เพราะราคามันจะถูกกว่ากันเยอะ และบ้านโบราณก็ยังมีอยู่นะคะ ขวามือนี่ก็อีกโมเดิร์นหนึ่ง ก็คืออีกแบบหนึ่งที่เขานิยมกันเนาะ เราก็ให้เห็นตามนี้ สวยงามค่ะ บรรยากาศวันนี้ดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก ก็เดี๋ยวเราจะลงเนินข้างหน้าเนาะ สวยงามมากตรงนี้ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เขาก็จะอยู่อาศัยกันแบบนี้เนาะ จะอยู่กันอาศัยแบบนี้เนาะ ก็ถนนก็พอดีเราก็มีทางเบี่ยงให้กันได้ นี่เราก็จะลงนี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะ ก็นี่ค่ะ ตามถนนหนทางอาศัยกันแบบนี้ค่ะ ขวามือก็ตันนะคะ ข้างบนถ้าลงไปก็ไม่ตัน โอ้ย บรรยากาศสวยงามมากค่ะ ตรงนี้ สวยงามนะคะ นี่เห็นไหม รถไม่มีตามเนาะ เราก็จะให้ดูบรรยากาศสวยงามตรงนี้เนาะ สวยมากค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ